สองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดคูณแปดข้อกับเท่าไหร่คะนักเรียน
เออจ้าที่รักเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพี่ไปหานะเออ
เอ๊ะ
เดี๋ยวพี่พาไปกินลาบงัวกับซอยจุเออ
ไหนโม่เธอไม่ตั้งใจเรียนเลยนะ
โอ้ยจุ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  เดี๋ยวค่อยคุยกันนะที่รัก ผมตั้งใจเรียนแล้วผมได้อะไร
เธอก็จะได้ความรู้และเกรดดีๆไง
แล้วพวกเกรดดีๆเนี้ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างเลยครับ
ไหนโม่เอ้ยพอเธอโตไปเธอก็ได้งานดีๆมีเงินเดือนเยอะๆไง
อ๋อเรื่องเงินเนี่ยผมไม่ต้องการเลยครับเพราะพ่อผมรวย
เฮ้ย แล้วถ้าพ่อกับแม่เธอตายไปล่ะฮะ
เอานี่ครูแช่งให้พ่อกับแม่ผมตายเหรอ
อ่ะไม่ครูแค่พูดให้คิด
เฮ้ยฮัลโหลพ่อว่าไงลูกพ่อครูแช่งให้พ่อตายอะครับ
ฮะแกว่ายังไงนะ
พ่อช่วยเปลี่ยนครูประจำชั้นให้ผมทีครับคนนี้ผมไม่ชอบหน้าเลยอ่ะ
อืออือได้ลูก ฮัลโหลผอสวัสดีครับเซียวันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้ครับเชิญครูประจำชั้นให้ลูกผมหน่อยดิลูกผมบอกว่าไม่ชอบคนนี้เลยโอเคได้เลยครับเซีย เฮ้ยใครโทรมาวะ ฮัลโหลค่ะผอ
เออผมต้องขอโทษด้วยครับครูศรีธัญญาเดี๋ยวคุณสอนคาบนี้เสร็จเนี่ยแล้วก็ให้คุณเก็บของแล้วก็เตรียมตัวย้ายออกจากโรงเรียนนี้เลยนะครับ
อะ
บ๊ายบายช่องทอดแหนมมี เฟซบุ๊ก แล้วนะน้องๆคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ add มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะ